จากที่มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับว่าตัวโครมของ Raditz เนี่ยถ้าเกิดพ่นเคลือบด้วย clear ที่เป็น 2K หรือ clear ยูรีเทนต่างๆนะครับมันจะสามารถเคลือบได้ไหมนะครับก็เดี๋ยวมาลองกันดูเลยดีกว่าครับผมพอดีผมไม่มี clear 2K ติดอยู่กับตัวนะแต่ว่าเราจะใช้ไอตัว P09 ที่เป็นรองพื้นโครมเนี่ยซึ่งมันเป็นลักษณะคล้ายๆกันเราก็จะมาลองพ่นเคลือบกันดูอันนี้ผมหยด smooth thinner ผสมไปด้วยเล็กน้อยนะครับเรามาดูกันว่าสีโครมเนี่ยมันจะหมองลงเยอะไหมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอเขาแห้งแล้วเราดูกันอีกทีเนี่ยผมทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเดี๋ยวเรามาดูออกแสงกันว่ามัน drop มากน้อยแค่ไหนนะฮะ จะสังเกตได้ว่ามันหมองลงนิดหน่อยนะหมองลงนิดหน่อยแต่อยู่ในระดับที่รับได้นะครับเนี่ยนะฮะ ก็ลองดูกันเอานะฮะ